ajchampreview สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Batman Tactical Suit นะครับ ภาค Justice League สเกลหนึ่งต่อสิบ จากค่าย Fondjoy นะครับ ฝากล่องนะครับเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับ แข็งแรงมาก เปิดกล่องมาก็จะเจอตัวแบทแมนเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวแบทแมนนะครับ ตัวของแถมแล้วก็มีหัวหนึ่งหัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ของตัว figure ก่อนนะครับ นี่นะครับ แบบโคตรสวยเลยนะครับ detail อะไรทำมาคมมากนะ นี่ดูใกล้ๆนะครับ หัวนี่ก็อย่างสวยเลยหัวใส่หน้ากากเนี่ย นะครับชุด detail คมกริบนะครับ แล้วก็พวกตรงไหนเป็นผ้าตรงไหนเป็นหนังเนี่ยแยกชัดเจนเลยนะครับ ลงสีอะไรมาดีนะครับ ผ้าคลุมนะครับเป็นมีลวดดัดได้นะครับ แล้วก็ texture ด้านหลังก็จะออกหนังๆหน่อยนะ นานๆไปน่าจะลอกนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆผ้าร่มนะ อันนี้รายละเอียด body ด้านหลังนะครับ ก็ลงสีอะไรมาคมเหมือนกันนะครับ ความสูงของตัว figure นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนนะครับ หรือสเกลหนึ่งต่อสิบนั่นแหละ เหมือนคนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบอะ มาดูจุดขยับกันต่อนะครับ หัวเนี่ยสามารถหมุนได้รอบเลยนะครับ เป็น ball joint แบบนี้นะ สามารถเงยหน้าได้นะครับ เยอะอยู่นะ แต่ก้มหน้าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เหมือนไม่ค่อยได้ก้มเลยนะ มองหน้าตรงๆ เหมือนแค่ยืนยืนเฉยๆนะ แล้วก็ตรงคอตรงนี้นะครับ มันหลุดง่ายนะผมว่า เวลาเล่นก็ระวังหน่อยนะครับ เวลาใส่ก็ดูรูผ้าคลุมดีๆนะครับ มันค่อนข้างถอดง่ายใส่ง่ายแบบเกินไปนะ ตรงคอนะ แขนนะครับสามารถกางได้ประมาณนี้นะครับ เก้าสิบ องศานะ แล้วก็สามารถหมุนได้รอบเลยนะ ชูขึ้นไปไปด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะ ตรงไหล่นะครับเป็น butterfly joint นะครับ เวลาขยับเนี่ยมันก็จะค่อนข้างได้เยอะนะครับ ดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ แบบนี้ มี bicep หมุนได้นะครับ ข้อศอกพับได้ประมาณนี้ครับ มือนะครับหมุนได้รอบนะครับ แล้วก็สามารถพับขึ้นพับลงได้ครับ จุดขยับช่องอกนะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ อย่างโหด ถือว่าทำมาดีนะครับ แบบนี้ ก้มได้นิดหน่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเอวนะครับ ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้จัดท่าได้โคตรมันนะครับ เพราะว่าตัวมันสามารถแบบบิดสุดเลยนะครับ ซ้ายขวาเห็นไหม สามารถก้มมาด้านหน้าได้เยอะนะครับ นี่แบบนี้ หงายหลังได้ประมาณนึงนะครับ สามารถเอียงตัวซ้ายขวาได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเข็มขัดเนี่ยมันติดกับตัวของกางเกงในเลยนะครับ ต้นขาสามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับ แต่ว่าขาเนี่ยมันดึงออกมาไม่ได้นะครับ ขากางได้ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะ นี่แบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่มันดึงขาออกมาไม่ได้นะครับ มันเลยเตะขาไปด้านหน้าได้แค่ประมาณนี้นะ ไม่ถึง เก้าสิบ องศานะครับ มันติดแล้ว หัวเข่านะครับ สามารถพับได้ประมาณนี้นะครับ เยอะอยู่นะ ประมาณนี้ แล้วก็ข้อเท้านะครับ สามารถหมุนซ้ายขวาได้ เอียงซ้ายขวาได้นะครับ แต่ข้อเท้านะครับ หลุดง่ายมากนะ เนี่ยเวลาเราเตะเท้าขึ้นเยอะๆนะครับ มันหลุดเลยนะครับ ต้องระวังนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นี่นะครับ มันเตะขึ้นนิดหน่อยนะ ถ้าเยอะก็หลุดนะ ปลายเท้าพับได้นะครับ นี่นะครับ ใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้ ปั๊ม ดี ซี นะ ตัวนี้นะครับ ทำมาสวยจริง แต่ผมว่ามันค่อนข้างหลวมบางจุดนะครับ แล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ย หลุดง่ายมากนะครับ ข้อเท้าอ่ะ แต่ต้องบอกว่าเล่นสนุกนะครับ จัดท่าอะไรได้แบบเยอะมากนะครับ นี่เห็นไหม กระโดดเตะ กระโดดถีบได้หมด เดี๋ยวมาดูของแถมกันบ้างนะครับ มีหัว บรูซเวนนะครับ หรือเบนเอฟเฟกเนี่ย ผมว่ามันก็ทำมาสวยแหละ แต่มันไม่รู้ มันไม่เหมือนนะครับ แววตามันไม่ใช่นะ โมเดลปั้นมาดี แต่ว่าต้องเป็น repaint สีใหม่นะครับ หัวก็จะมีคอ มีอะไรแยกมาให้แบบนี้ดีเลยนะครับ นี่สามารถถอดได้นะครับ แข็งนิดนึง เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวดูนะครับ ก็ถอดคอเก่าออกมานะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็จัดเล็งในผ้าคลุมดีๆนะครับ ก่อนที่จะเอา อ่า ปลอกคออันใหม่มาใส่นะครับ เอาปลอกคอมาใส่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาหัวกับคอเนี่ยมาใส่ทีหลังแบบนี้นะครับ เพื่อยึด นี่นะครับ มันก็สวยแหละ แต่แค่มึงเป็นใครเนี่ย นี่นะครับ ดูใกล้ๆ ถือว่าคุ้มนะครับ แถมหัวมาให้ด้วย นี่นะครับ หัวทั้งสอง หัวใส่หน้ากากเนี่ยผมชอบมากเลย มันโคตรสวยเลยนะครับ ดูดิ เดี๋ยวมาดูของแถมอย่างอื่นนะครับ เขาก็จะมีขาตั้งมาให้นะครับ นี่เป็นฐานวงรีแบบนี้สีดำ มีโลโก้ เจ แอล นะครับ แล้วเขียนแบทแมน ฟอนต์ไม่สวยเลยนะ แต่ขาตั้งของ Fondjoy เป็นขาตั้งที่ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถรับน้ำหนักของตัวมันได้แบบดีเยี่ยมเลยนะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้สามมือนะครับ เป็นมือจับปืนซ้ายขวาหนึ่งคู่ แล้วก็มือจับแบตเตอแรงหนึ่งข้างนะครับ มีแบตเตอแรงสีเงินมาให้สองอันนะครับ นี่ถือก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีปืนสลิงนะครับ ก็เหมือนกับของตัว เจ แอล นะครับ เหมือนกันเดะเลย มือเนี่ยเวลาจะถือปืนเนี่ยแน่นนิดนึง เพราะว่ามือมันแข็งมากนะครับ แต่ปืนอ่อน แต่ว่าจอยข้อมือเนี่ยถอดใส่ง่าย โอเคเลยแข็งแรงนะครับ เท่เลยนะครับ นี่ดู แต่ที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีปืนเอเลี่ยนใน Justice League มาให้นะครับ อันนี้เป็นปืน custom นะ ผมสั่งทำมา เอามาเล่นกับ Beast Kingdom เนาะ แต่มาเล่นกับตัว Fondjoy ก็ได้นะครับนี่ โคตรเท่มันควรแถมนะปืนนี้ ดีกว่าถือปืนสลิงง่อยๆนะครับนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Batman Tactical Suit นะครับ ภาค Justice League จากค่าย Fondjoy นะครับ ในสเกลหนึ่งต่อสิบ สรุปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยมากนะครับ คุ้มราคามากนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ข้อเท้าหลุดง่ายนะ แล้วก็หน้าตาไม่เหมือนเบนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ pre-order ไว้นะครับ ของเพิ่งเข้า ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจานแชมป์รีวิวด้วยครับ สวัสดีครับ